อัปเดตรถเข้าใหม่ก่อนใครกันอีกแล้วค่ะ วันนี้พาพี่ๆมาเจอกันกับรถครอบครัว7ที่นั่งที่น่าใช้งาน แล้วก็เป็นรุ่นยอดนิยมอีกหนึ่งคันสำหรับ Isuzu Mu-X ตัว 3.0 the onyx นะคะ ตัวนี้เป็นตัวขับ 2 ค่ะ เพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะ ปี 2020 นะคะ คันนี้เห็นสภาพดิบๆเรียวๆก่อนใครอีกแล้วใครชอบสไตล์การรีวิว แบบชัดเจนตรงไปตรงมานะคะ คมๆกันมาดูกันที่คลิปนี้เลยค่ะ ฟรีดาวน์ผ่อน 15,000 บาทเท่านั้นสำหรับรถเข้าใหม่คันนี้ บอกเลยว่าสภาพกริบสภาพเอี่ยมถูกใจพี่ๆ คุณผู้ชมทุกท่านแน่นอน รายละเอียดคลิปเต็มนะคะมิกกี้มีมาให้แล้วนะ ใครสนใจ หรือว่ากำลังมองหาสเปคนี้อยู่บอกเลยว่าไปดูต่อคลิปนี้ไม่มีผิดหวังแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อในคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ กลับมารับชมกันอีกแล้วเนาะ อัปเดตรถเข้าใหม่ก่อนใครในช่องของมิกกี้เพชรยนต์ที่ปรึกษาฝ่ายขายของบริษัทเพชรยนต์นะคะ ตอนนี้ก็พาพี่ๆมาชมรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคัน ตัวนี้เนี่ยก็ใครเห็นก็น่าจะคุ้นตานะคะ รู้อยู่แล้วแหละว่ามันคือรุ่นอะไร แต่อยากจะมาให้รับชมเพราะว่าช่วงนี้ราคาตัวนี้ดีมากๆเลยนะคะพี่ๆ แล้วก็เป็นสภาพรถเข้าใหม่ที่ค่อนข้างจะเอี่ยมมากๆเลยสำหรับ Isuzu Mu-X ตัว 3.0 นะคะ ตัวนี้เนี่ยได้เป็นปี 2020 เป็นรุ่นย่อยตัวขับ 2 เนาะ ป้ายแดงก็ขายอยู่ล้านปลายๆเลยนะ วันนี้ก็เอาไปเลยค่ะพี่ ในราคาที่ไม่ข้ามล้านและจัดเต็มฟรีดาวน์นะคะ อยู่ที่ 15,000 บาทเท่านั้น เป็นเลขกลมๆเลยนะ อันนี้ก็คือรายได้ 30,000 ขึ้นไปออกคนเดียวได้จบเลยนะคะ รายละเอียดตัวรถเข้าใหม่จะมีตรงไหนเป็นตำหนิ หรือว่าตรงไหนเป็นกังวลบ้างนะคะ กล้าเอามาโชว์ให้พี่ๆแบบนี้ เพื่อให้พี่ๆได้มั่นใจนะว่าเราคัดรถเกรด A มาจริงๆ ตั้งแต่ตอนรับเข้ามาแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลย เก็บงานเก็บความเรียบร้อยนะคะ ความสวยงามให้ สปาเบาะทำความสะอาดให้แค่นั้นพร้อมจบเลยนะคะ ป้ายเข้าใหม่ยังอยู่ด้านในอยู่นะพี่ๆ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใครสนใจ <coughs> ขออภัยค่ะ ใครสนใจใครชื่นชอบเนี่ยก็สามารถดูกันไปยาวๆเพื่อ recheck นะคะ ตัวความเรียบร้อยของรถคันนี้ว่าโครงสร้างมันเดิมแท้จริงไหมนะ หรือว่ากดโทรที่เบอร์ด้านล่างได้เลยที่พี่ๆเห็นนะคะ เบอร์มิกกี้เองโทรติดต่อได้เลยตลอด 24 ชั่วโมงเนาะถ้าสนใจรถมือสองคุณภาพนะคะ ส่งมอบส่งตรงให้ถึงหน้าบ้านเลย เนี่ยตัวไฟของเขาดูโคมไฟพี่ ไม่มีรอยแตกลายงานะคะ ไม่มีรอยคราบไอน้ำแล้วก็สภาพสวยมากๆ โคมไม่เหลืองนะคะ ยังใสๆชัดๆอยู่เนาะตัวนี้ ไฟด้านในของเขาจะได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์เลน ไฟเลี้ยวไฟ daytime นะคะ ก็มีทั้งตัว LED แบบ sequential นะ เป็นไฟ LED วิ่งเส้นแล้วก็ไฟฮาโลเจนในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ ส่วนไฟตัดหมอกของเขาก็ built-in มาให้เรียบร้อยแล้ว ตัวกันชนด้านหน้าเนี่ยไม่มีรอยแตกรอยหักเลยนะคะ ดูยางหน้ายางยังเหลือแบบเยอะมากเลยนะ ดอกยางยังลึกมากเลย แล้วก็รอยต่อตัวกันชนเนี่ยไม่มีอ้าไม่มีแง้มเลยนะคะ ดูซุ้มล้อของเขาคมชัดเป๊ะทุกอณูนะคะ เสมอกันมิลลิเมตรต่อมิลลิเมตรเลย ตัวนี้เนี่ยกระจังหน้าเป็นโครเมียมแบบรมดำนะคะ สีเทาดำเลย ตัดมาด้วยโลโก้โครเมียม Isuzu นะที่อยู่ด้านบน ถ้าสังเกตพี่ๆดูได้จากด้านหน้าตรงนี้เลยนะคะ ว่ามันไม่มีรอยขีดข่วน รอยสะเก็ดหินเลยนะ เพราะว่ารถนะคะไม่ได้ค่อยวิ่งใช้งานหนักนะพี่ๆ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยฝากระโปรงเป็นแค่รอยฝุ่นคราบเปื้อนนะ ไม่มีรอยสะเก็ดหินหินดีดเลยนะคะ สีสม่ำเสมอกันรอบคัน เพราะว่าเป็นสีเดิมรอบคันเลยนะคะ ไม่มีการไปเคาะสีพ่นสีสาดสีมาใหม่นะสำหรับคันนี้แล้วดูล้อแม็กของเขา เป็นล้อแม็กนะคะ ลายพิเศษเฉพาะตัวนี้เลยนะไอตัวรุ่น 3.0 นะคะ เป็นล้ออลลอย 6 รูนะพี่ๆ นี่ก็คือเป็นล้อที่ดูดี ไม่ต้องไปเปลี่ยนไปอะไรมาแล้วแหละนะ สภาพสมบูรณ์มาก และยางก็รัดมาด้วยยาง Bridgestone ที่มิกกี้บอกเลยว่าหน้ายางและดอกยางนะคะ ยังเหลือเยอะมากๆเลยนะ สภาพสวยมากนี่เลย ไม่มีแตกไม่มีสึกหรอนะคะ เดี๋ยวขอเช็คปียาง ยางเนี่ยได้เป็นยางปี 23 เลยนะพี่ๆ นี่เลย ซีรีส์ยางปี 23 นะคะ และด้านในอาจจะเคลอะนิดนึงนะ แต่ว่าตัวรถมันคันใหญ่มันก็ทำให้ดูด้านในได้กว้างเห็นไหมคะ เม็ดอาร์คอยู่ครบโช้คไม่มีแตกเบ้าโช้คสภาพสมบูรณ์นะ แล้วช่วงล่างเราขึ้นหอยเช็คให้แล้ว ยังไม่พอค่ะพี่ๆยังไม่พอ เรามี inspection มาตรวจรถให้นะมากกว่า 270 จุด พี่ๆอุ่นใจได้เลยนะในเรื่องมาตรฐานของตัวรถนะคะ ว่าไม่ใช่รถที่เกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำมาก่อนอย่างแน่นอนเนาะคันนี้ จะเต็มฟรีดาวน์ 15,000 บาทเท่านั้น ก็หายไปจากป้ายแดงเนี่ยเกิน 50%แล้วนะสำหรับราคาเขา บันไดข้างติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะคะ เบ้าจับเจ้าของเดิม ไปใส่เพิ่มเติมมาเป็นตัวเบ้าโครเมียมกันรอยแบบนี้ทั้ง 4 บานเลยนะพี่ๆ แล้วก็บิวคิ้วอันศาสตร์คิ้วกันศาสตร์นะคะ มาให้เรียบร้อยแล้วทั้ง 4 บานเนาะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าได้ แล้วก็มีไฟเลี้ยวในตัวนะคะ นี่เลย มีเป็นตัว security system ของ Isuzu เนาะ แล้วก็มากับกุญแจ Smart Keyless ที่มีตัว Immobilizer ให้ด้วยนะแชสซีด้านหลังเนี่ยเมื่อกี้ก็ดูให้แล้วเช็คให้แล้วนะคะ ตั้งแต่ตอนเข้าใหม่เพราะว่าเราค่อนข้างจะซีเรียสนะคะ แล้วก็จริงจังในการคัดรถมากๆเลยตั้งแต่เข้าใหม่เพราะว่ารถของเราทุกคันนะคะ เจ้าของเขาซื้อสดเข้ามาเลยพี่ๆ ถ้าไม่ได้รถที่มันมีคุณภาพ ไม่ได้รถที่มันมีมาตรฐานจริง ๆ เนี่ย ก็จะจมทุนได้นะ ถ้าคิดถึงในเรื่องแง่มุมธุรกิจนะคะ หรือว่าถ้าเรื่องความใส่ใจเนี่ยพี่ๆก็อุ่นใจได้เลยว่าพี่ได้รถดีรถมีคุณภาพไปแน่นอน เพราะว่าเราค่อนข้างใส่ใจตั้งแต่คัดรถเข้ามานะจ๊ะ มาดูด้านหลังกันต่อไฟทับทิมเขามีให้นะคะยางอะไหล่ก็มีอยู่ใต้ท้องรถแล้วเรียบร้อย ตัวนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เบ้าจับกันรอยนะคะ ที่เจ้าของเดิมติดตั้งมาให้ ตัวกันรอยโครเมียมด้านหลังก็ติดตั้งมาให้แล้วด้วยนี่เลย มีกล้องถอยให้นะสำหรับรุ่นนี้นะคะ กระจกไล่ฝ้ากั้นปัดน้ำฝนสปอยเลอร์ไฟเบรกตรงที่ 3 มีครบ แล้วก็เป็นรถ7ที่นั่งที่ห้องโดยสารเขาบอกเลยว่ากว้างมากๆเลยนะคะ นี่เลยสภาพรถสวยนะพี่ๆ อันนี้ก็คือปรับเบาะเอลาบเนี่ยถ้าชอบสายแคมปิ้งนะคะ นอนไปได้เลย 180 เท้าไม่ล้นไม่เหลือนะพี่ๆ แล้วก็เป็นรถที่ค่อนข้างจะตอบโจทย์ทุกการใช้งานเนี่ย แอร์มีทั้ง 3 ตอนเลยหน้ากลางหลัง แล้วก็แถวกลางมีจอทีวีไว้ให้ฟังเพลงดูทีวีนะคะ หรือว่าเปิดการ์ตูนดูสำหรับน้องๆ หนูๆ อย่างเงี้ยสบายเลยพี่ๆ เดินทางไกลนะคะ ไม่ใช่ปัญหาเลย ช่องวางของที่วางแก้วก็มีเยอะนะ แล้วก็นี่เลยเนี่ยแทบจะไม่มีรอยชุดเครื่องมือยางอะไหล่อะไรอย่างงี้ก็มีให้ ช่องเก็บของเขาก็ให้มาเยอะนะคะ แล้วก็มีช่องจ่ายไฟให้ด้วยอยู่ตรงนี้นะ โครงสร้างเราเช็คได้นะคะ จากตัวรถมันเองอยู่แล้ว ถ้าเราไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ สิ่งหนึ่งสิ่งแรกที่ต้องดูเลยว่ามีหัวน็อตนะคะ มีการขันการไข มีรอยขยับหรือเปล่าเม็ดอาร์คนะคะ ยังอยู่ครบเรียงตัวสวยกันอย่างนี้หรือเปล่าเนี่ย รอยต่อคีบ robot โรงงานจะต้องเห็นเม็ดอาร์คชัดๆ แบบนี้ หัวน็อตต้องไม่มีรอยขันรอยไขรอยขยับเนาะคันนี้นะคะ เดี๋ยวมิกกี้จะให้พี่ๆเจ้าหน้าที่ตรวจรถเนี่ยเขามาเช็คความเรียบร้อยให้อีกหนึ่งจุดเนาะให้พี่ๆอุ่นใจมั่นใจนะคะเนี่ย เส้นสันตัวรถไม่ว่าจะซ้ายหรือขวาพี่ๆสังเกตดูเลย ไม่มีรอยขีดข่วนนะ ทุกมุมทุกองศาเลย ไม่มีรอยลักยิ้มแก้มข้างนะคะ มือจับก็ติดโครเมียมทั้ง 4 บานแล้วเนาะด้านในเบาะของเขาจะได้เป็นเบาะแบบ Cool Max นะคะ อมความร้อนได้น้อยลงแล้วก็ระบายความร้อนได้ดี ยืดหยุ่นได้สูง เป็นวัสดุหนังแบบเกรดพรีเมียมเลย แล้วดูความยืดหยุ่นของเขา นั่งโดยสารไกลๆ กรุงเทพเชียงใหม่หรือกรุงเทพภูเก็ตนะคะ ไม่ใช่ปัญหาเลยนะ อันนี้ก็คือปรับแอร์นอนไว้ให้ชมนะคะ พี่ๆ แล้วก็จอกลางอย่างที่มิกกี้บอกไปเนาะใช้งานได้จริงนะคะ นี่เลย เปิดตรงนี้กดเปิดมา นี่เลยมีจอกลางซีลยางเขายังไม่ได้แกะพลาสติกออกเลยนะคะ แล้วก็มีลำโพงเนี่ยอยู่ตรงกลางอีก 2ตำแหน่งก็คือลำโพงรอบคันเลยนะพี่ๆ แล้วก็มีแอร์ปรับแอร์ได้จากตอนหลังนะคะ แล้วหลังคาไม่มีรอยเจิมไม่มีคราบเปื้อนข้ามสกปรกเลย ตามซอกตามมุมอะไรอย่างเงี้ยเช็คได้หมดเลยนะคะ ถ้ามาดูรถเนี่ยเดี๋ยวมิกกี้พาเช็คให้ครบทุกจุดทุก องศาทุกอณูเลยนะพี่ๆ ใครสนใจนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์อยู่ที่ 15,000 บาทเท่านั้น ราคารถตอนนี้ 839,000 บาทค่ะ แล้วก็มากับเลขไมล์ที่พี่ๆต้องร้องว้าวแน่นอน เดี๋ยวเราไปชมกันต่อเลยเนี่ย ตอนนี้อยากให้ดูนะคะ แผงประตูด้านข้าง ไม่มีรอยบิดเบี้ยวนะ เป็นแผงประตูเดิมนะคะ ยังไม่เคยผ่านการถอดการขันการไขเนาะ พวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction แล้วก็หุ้มมาด้วยวัสดุหนังแบบดีเกรดพรีเมียมเลยนะ ตัวกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าอย่างที่แจ้งไปเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราขึ้นไปดูฟังก์ชันการใช้งานด้านใน ตอนนี้ขอมิกกี้พาพี่ๆ recheck นะคะ องศาโดยรวมก่อนนี่เลย ดูเบาะด้านหน้ากริบมากๆเลยนะคะ แทบจะไม่มีรอยย่นเลยอย่างที่แจ้งไปว่าเขาเย็บเขาออกแบบด้วยความประณีตและใช้วัสดุแบบอย่างดี ออกแบบดีไซน์ด้านในให้มันทันสมัยแล้วก็ใช้งานได้นะคะ ดูโปร่งดูโล่งสบายตาเนาะเดี๋ยวเราขึ้นไปนั่งกันด้านบนกันต่อเลยนะคะมา กดปุ่ม Push Start นะคะ แล้วก็ไปดูตัวรถพร้อมๆกันเลย เลขไมล์คันนี้คุณพี่ขามาดูพร้อมๆกันเลย เลขไมล์ของเขาเนี่ยใช้งานไปน้อยมากๆเลยนะ เลขไมล์ของเขานะคะ โดยรวมเนี่ยเฉลี่ยต่อปีก็ไม่เยอะนะพี่ๆ แล้วก็มาในราคาอยู่ที่ 839,000 บาทสำหรับรถปี 2020 นะ ค่อนข้างจะโอเคเลยเนี่ย ฟังก์ชันการใช้งานมีให้ครบนะคะ แล้วก็หน้าจอทัชสกรีนมีมาให้ด้วย มีระบบนำทางให้ในตัวเรียบร้อยแล้ว ความคลาสสิกใครชอบเป็นแผ่น CD แผ่นดิสนะคะ ก็มีให้เช่นเดียวกันเนาะป้ายรถเข้าใหม่ใบสคบยังไม่มีราคาเราตามนี้เลยนะพี่ๆ ไม่มีการหมกเม็ดราคาหรือว่าอัพราคาเราขายตามราคาที่สคบกำหนดนะคะ กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัตินะ แล้วก็นี่เลยแอร์ปรับออโต้ได้เกียร์ออโต้ได้นะคะพี่ๆ แล้วก็มีฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยเยอะมาก มีกล่องโคแม็กซ์ให้ด้วยนะ เอาไว้ใส่เครื่องดื่มเย็นๆนะคะ แล้วก็พวกคู่มือการใช้งานอะไรอย่างเงี้ยมาครบนะคะ ประวัติศูนย์ก็เช็คได้พี่ๆ ประวัติเช็คได้ แล้วก็นี่มีช่องเก็บของไว้ตรงนี้ด้วยนะคะ ใครสนใจจัดเต็มฟรีดาวน์15,000 บาทเท่านั้นนะพี่ๆ ติดต่อมิกกี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวมิกกี้ดูแลเรื่องรายละเอียดให้เนาะ เบอร์ด้านล่างนะคะ โทรได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลย หรือจะแอดไลน์ขอรูปเพิ่มเติมก็ได้ พี่ๆขานี่เลยเนี่ย พวกหัวน็อตอะไรอย่างเงี้ย เม็ดอาร์คยังอยู่ครบนะ ใครหารถที่น่าไว้ใจนะคะ น่าเชื่อถือตรงไปตรงมานะ พี่ๆจัดเต็มที่นี่ได้เลยนะคะ เพชรยนต์มีแต่รถสวยๆ รอเสิร์ฟให้พี่ๆถึงหน้าบ้านเนาะ จัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศนะคะ แล้วก็มีบริการส่งรถสไลด์ให้ด้วย เดี๋ยวมิกกี้ไปเปิดหน้าห้องเครื่องให้พี่ๆดูเนาะ ฝากระโปรงมันอาจจะหนักสักนิดนึงนะคะ เดี๋ยวมิกกี้เปิดให้สักครู่หนึ่ง ใครสนใจนะ เบอร์ด้านล่างติดต่อมาได้เลยนะคะ พี่ๆคะติดต่อมาได้เลย นี่มาดูกันหน้าห้องเครื่อง หน้าห้องเครื่องของเขาเนี่ยเป็นเครื่องยนต์ DDI Blue Power นะคะ แล้วดูเม็ดอาร์ค พวกเม็ดอาร์คหรือว่าพวกจุด mark QC แต้มสีอะไรอย่างเงี้ย อยู่ครบเลย อันนี้คือเรายังไม่ได้ล้างห้องเครื่องนะคะพี่ๆ ดูโครงสร้างด้านใน เรียงตัวสวยมาก ไม่มีรอยหนูแท้ ไม่มีน้ำมันเครื่องแรงดัน กระจุยกระจายอะไรอย่างนี้นะ หัวน็อตก็ยังเรียงตัวสวยอยู่นะคะ ดูเลย สภาพรถสวยๆแบบนี้ตั้งแต่ตอนเข้าใหม่นะพี่ๆ มีอย่างนี้ให้หลายรุ่นหลายคันมากๆเลยนะ ถ้าพี่ๆท่านใดนะคะ หารถที่มาจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ น่าไว้วางใจได้นะพี่ๆค่ะ บอกเลยว่ามาหามิกกี้ที่เพชรยนต์ไม่ผิดหวังแน่นอน แล้วก็ เราจะไปจบคลิปกันเพียงเท่านี้แล้วเนาะพี่ๆ ถ้าใครสนใจนะคะ 839,000 บาท จัดเต็มฟรีดาวน์อยู่ 15,000 บาทต่อเดือนเท่านั้น รายได้ 30,000 ขึ้นไปออกได้จบเลยนะคะ แล้วก็มาคุยรายละเอียดเพิ่มเติมกัน ที่เบอร์โทรด้านล่างได้ หรืออยากจะแอดไลน์ขอรูปเพิ่มเติมก็ได้นะคะ พี่ๆ มิกกี้มีตั้งแต่รูปตอนเข้าใหม่นะ ปัจจุบันที่พี่ๆเห็นในวิดีโอเนี่ยแหละ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ ครั้งหน้าจะเอาคันไหนมาฝากให้พี่ๆได้รับชมอีกก็กดติดตามมาได้เลย เดี๋ยวเราเจอกันใหม่เนาะ วันนี้มิกกี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ